สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
จ้ะวันนี้ ได้เวลาทำกับข้าวอีกแล้วจ้ะเหมือนเดิม วันนี้แนนทำเมนูอะไรเนาะนี่
ผัดกะเพราปลากระป๋องจ้ะ
เมนูง่ายๆแต่ฟังดูน่าอร่อยนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่นี่เลยจ้ะน้ำมันลงไป
แล้วก็พริกแกงจ้ะ
ผัดกับพริกแกงนะจ๊ะบ้านพี่โยอย่างนี้เลยจะแกงหรือว่าจะผัดอะไรก็คือจะเอา พริกแกงผัดกับน้ำมันให้หอมๆก่อนนะจ๊ะ
ก็ ใส่ปลากระป๋องเลยจ้ะ
ปลากระป๋องตัวใหญ่ๆ ง่ายๆนะจ๊ะ บางทีนึกอยากกินอะไรที่มันไม่ยุ่งยากวุ่นวาย ให้เป็นตัวสะๆไปเลยนะจ๊ะไม่ต้องบีไม่ต้องตีให้มันแตกเพราะว่าถ้ามันเละมันจะไม่น่าอร่อย
ง่ายจ้ะ ปลา
ทำเหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะจ๊ะเพียงแต่เปลี่ยนเป็นปลากระป๋องเฉยๆ
เดี๋ยวรอให้ปลากระป๋องเดือดจะนิด
ปลากระป๋องก็สุกแล้วนะจ๊ะนี่เดือดเลยนี่
ใส่ใบกะเพรากับต้นหอมเลยจ้ะ
เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะ ใบกะเพรากับต้นหอมเจอความร้อนจะ นะจ๊ะเริ่มสลบเริ่มสลดเลย
เสร็จแล้วจ้า
จะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ
เอาเลยกันเลยจ้า
มาจ้านี่ทำเสร็จแล้วก็ได้เวลากินแล้วนะจ๊ะนี่วันนี้ก็กินกันแค่2คนนี่แหละจ้ะ เมนูก็อันนี้เลยจ้ะ
ผัดปลากระป๋องจ้า
ผัดกะเพรานะจ๊ะ มาเด้อจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้ะ
มาเลยจ้ามากินข้าวผัดกะเพราปลากระป๋องด้วยจ้า
สวัสดีจ้ามาจ้ะแซ่บๆนี่พี่โยก็รอดเหมือนเดิมเลยจ้ะ แต่ก็เอาพัดลมมาเปิดอยู่จ้ะแต่ว่าก็ เหงื่อก็ยังออกดีอยู่ ฝนตกก็ตกนิดหนึ่ง จ้ะแซ่บพี่โยคิดว่ามีผักถั่วอยู่ในตู้จะหายไปไหนหมดโยซาซื้อไว้2 กำ สงสัยตู้เย็นกินหมดเลยจ้ะ ลืมซื้อ อันที่จริงพี่โยคิดว่ามีผักถั่วจะมากินด้วยโยก็เลยไม่ได้ซื้อผักอะไรมาเลย เลยเชื่อถืออะไรไม่ได้จ้ะตอนนี้ แซ่บจ้ะ มันได้ล้างมะเขือพวงมากินด้วยเนาะ วันนี้เนี่ยทำเสร็จไปก็ได้กินข้าวไวแต่วันไหนแต่อยู่มือก็ทำมือนะจ๊ะ
ไม่เราจะไปล้างนะ ไปล้างครับ
มันแก่นะมันแก่ก็กินไม่อร่อย
เดี๋ยวนะ
มาจ้ะ เสิร์ฟ กับข้าวง่ายๆนะจ๊ะเมนูง่ายๆแต่อร่อย โยเลิกงานมาก็ไม่ได้ไปไหนจ้ะ นอนอยู่บ้านอยู่เป ถือแต่กับข้าวมาไว้ทำก็ ไม่ได้ออกไปร้านค้าไปอะไรก็เลยไม่ได้ไปซื้อผักซื้ออะไรมานะจ๊ะอันนี้จริงพี่โยขาดไม่ได้จะผัก
เจอเอาถั่วมาเลยอ่ะ
แล้วเห็นนั้น
เนี่ยให้ไป
มาหาไม่เห็นต่ำจริง
ในติดถังหัวเขา
ช่วงนี้บ้านโยกับฝนไม่ตกเลยจริงๆเลยจ้ะเนี่ยไม่ตกเลย
ตกพอจะดินได้ลาย
ขนาดยายังเหี่ยวยังเห่งจ้ะ
มาเกี่ยงนี่พาน้องต้นกล้าไปอำเภอก็เหมือนกับฝนจะตกใส่เลย
ตกอยู่ถนนห้างถนนเดแรง
ตกปอยก็ปอย โอ้ย
ว่ามันแรงอยู่น้องกีไง ที่นี่ถนนห้างมาโดนหาง แซ่บจ้ะมา มีผักถั่วแหละ ใครไม่กินก็กินกันสองคนนี่แหละจ้ะ แมรี่ก็ไปรับจ้างดำนาครับ พอกลับมาบ่นเหนื่อย
น้องต้นกล้านวดขาให้อยู่
พอพี่โยไม่ให้ไปก็ไม่นั่นจะไม่สนใจก็ไปแต่ก็มาบ่นเหนื่อยเหนื่อยนู่นเหนื่อยนี่ โยก็เลยไม่อยากบอกจ้ะ เมื่อบอกแล้ว จะไปเองก็ช่วยไม่ได้ ใจอยู่แต่ว่าใจสู้แต่ว่าร่างกายน่ะ ไม่ไหวแล้วไปรับจ้างเขาวันละ200 300แล้วมันนั่งปวดแข้งปวดขา มันก็ไม่คุ้มหรอกจ้ะโยบอกย้อน แต่แมรี่ไม่ฟังโยเองเลยจ้ะ โยไม่รู้จะว่ายังไงอยากไปก็ไป ก็อาจจะเป็นเหมือน คนเฒ่าแถวบ้านที่หลายคนเลยนะจ๊ะ ผัดเผ็ดๆเรากินกับพวกผักก็อร่อยจ้ะ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บก็จะบ้านสุกอีกจ้ะพรุ่งนี้ ทำงานอีกวันนึง แล้วก็ได้หยุดยาวอีก4 วัน สูตรผัดปลากระป๋องก็ง่ายๆใช่ไหมไม่มีอะไรยาก ผัดพริกแกงหรือเอาปลากระป๋องใส่เลยแค่นั้นก็ปรุง ผงนัวก็น้ำปลาเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ชิม แต่อร่อยดีด้วยจ้ะนี่ <laughs> โยเพิ่มเขารอบสองแหละจะมีรอบสามไหมเนี่ย
เมนูง่ายๆแต่อร่อย
น้องแก้มแม่ไหมกินแล้ววันนี้
ตักวงเล่นนะวะ
วางเรียนไลฟ์บอกเลยนะวางเรียนไลฟ์ระวังไว้ จ้ะกินข้าวกันเยอะ จ้ะพี่โยนั่งกินข้าวกินอะไร กินสองคนก็น้องก็นั่งกินเงียบๆนี่แหละจ้ะ ไม่มีอะไรมากมายมันได้พูดได้คุยอะไรกันนะจ๊ะ เรามีเรื่องจะพูดจะคุยกันได้ไม่ใช่หรอเจอกันถูกบ้าง ไม่ไปทำงานมาก็แสดงว่ากลับมาแต่กลางวันแล้วจ้ะน้อง อร่อยแม่อร่อยก็ดูน้องแนนแต่งหน้าพี่โยไปแล้วจ้ะ3 รอบแล้ว
วันนี้ทำงานได้ครึ่งวัน เจ็ดต่อจ่ายไม่เต็มวันดอกให้200
ดีแล้วแบบ
ดียังให้200ไม่ให้150
พี่โยก็อร่อย อันนี้ เพิ่มข้าว3 รอบจ้ะ เมนูมันจะไม่อร่อยแต่แบบ พอได้กินแล้วโอ้ แซ่บๆตาวนัวๆพี่โยชอบกินพวกใบกะเพรากับต้นหอมอะไรได้นะจ๊ะ ผัดลมนะเนี่ย ผักถั่ว กำหนึ่งจะเหลือมาแค่นี้แหละ เยอะแต่ว่าเห็นแบบมีเหลือกำหนึ่งก็เลยไม่ซื้อผักอะไรมาเนี่ยแหละ
ตัวหน่อยๆ มันจะยุ่งยาก
แต่ว่านั้น แต่ว่ามะเขือพวงที่ต้มนี่แก่นั่น มันแข็ง
แข็งแข็ง
ต้มแล้วแข็งเลยนะมันไม่ได้อ่อนนั่นแหละ
เปลือกก็แข็งเลย
ยกไปงวมไปแล้วน้ำมันจะขุ่นเขา เอา อันนี้อิ่มจุดๆเลยจ้ะเนี่ย สามรอบเติมข้าว ปลาปองเหลือสองตัว จากที่ว่าเต็มจานนี่นะจ๊ะ อิ่มเรียบร้อยจ้ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า